ที่รัก วันนี้วันเกิดของฉันน่ะ ฉันอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งราคาแค่50,000เองอะ ซื้อให้ฉันหน่อยนะ ถ้าวันนี้ใครให้ของขวัญฉันก่อนอะ ฉันก็จะไปกับคนนั้นแหละ
ที่แท้ก็เป็นผู้หญิงหน้าเงิน หลอกผู้ชายไปวันๆเพื่อจะเอาเงินจากเขาอะ
ที่รัก สุขสันต์วันเกิดนะ
วันเกิดฉันทั้งที ซื้อลิปสติกมาให้แค่2แท่งเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่อ่ะ
ก็ ปกติอ่ะผมเห็นคุณชอบยี่ห้อนี้ผมก็เลยซื้อมา
นี่ ที่เรียกฉันออกมาวันนี้ ไม่ใช่แค่จะให้ลิปสติกใช่ไหม แคทเพื่อนฉันเนี่ยเวลาวันเกิดเนี่ย แฟนเขาก็ซื้อของราคาเป็นแสนให้ แล้วซื้อแค่ลิปสติกมาให้ฉัน2แท่งแบบเนี้ยฉันจะมีหน้าไปอวดใครเขาฮะ
โห นี่นายเปลี่ยนรถใหม่อีกแล้วเหรอ รถแต่ละคันนี่หรูๆทั้งนั้นเลยนะ นายนี่เปลี่ยนแฟนบ่อย พอๆกับเปลี่ยนรถเลยอะ
ธรรมดานะ
งั้น ถ้าคุณอยากจะซื้อเครื่องสำอางให้ฉันอะคุณไปซื้อให้ฉันเป็นเซ็ตได้ไหมล่ะ แค่2แท่งอะมันไม่พอหรอกนะ
ได้สิครับ
ไปซื้อให้ฉันตอนนี้เลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบมานะ
งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปซื้อน้ำข้างในนะ
ได้ งั้นฉันเอาอเมริกาโน่เย็นนะ
อ่ะ
จะเอาเงินไปทำอะไรดีวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบว่าคุณเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
ก็พอเชื่ออยู่บ้างนะครับ
งั้นก็ดีเลยค่ะ ขอมือค่ะ พอดีฉันดูดวงเป็นนะคะเดี๋ยวฉันดูลายมือให้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังใกล้จะประสบความสำเร็จด้านหน้าที่การงานแล้วก็การเงินแล้วนะคะ แต่ขาดอะไรบางอย่างนะคะ
ขาดอะไรเหรอครับ
ก็ขาดฉันไงคะ
อ่ะแน็กกาแฟของนายอะ
คุณต้องเป็นคนหวานมากแน่ๆเลยค่ะ ถึงทำให้กินกาแฟรสชาติขมได้ขนาดเนี้ย
คุณคะ คุณทำตัวแบบเนี้ยแฟนคุณไม่ว่าเหรอ
นี่คุณพูดอะไรของคุณคะเนี่ย ฉันเนี่ยยังโสดยังซิงแล้วก็ยังไม่มีแฟนนะคะ เชื่อใช่ไหมคะ คุณคะ
ชบา
นั่นไงครับ แฟนคุณมาแล้วไง
ไม่ใช่เลยนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายหน้าด้านที่ตามติดฉันไม่ห่างอ่ะฉันกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะคุณ
ชบา
อะไร นี่คิดจะจีบฉันอะดูสารรูปตัวเองบ้างสิจนก็จนหน้าตาก็ขี้เหร่อะคิดจะจีบดอกฟ้าอย่างฉันเนี่ยฝันไม่เถอะ
นี่คุณครับ ผมว่าตอนเนี้ย บรรยากาศที่นี่คงไม่ดีสักเท่าไหร่ เราเปลี่ยนร้าน ไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูๆแพงๆกันไหมครับ
ยินดีมากเลยค่ะไปกันเถอะค่ะ จนก็จน
เราไปนั่ง BM กันไหมครับ
เห็นท่าแท้ของผู้หญิงคนนั้นหรือยังอะพี่โก
พอดีพี่มีเรื่องให้พวกแกช่วยอะ
อะไรเหรอคะ
พี่คบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่เขาว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนหน้าเงิน พี่อยากให้พวกแกช่วยพิสูจน์หน่อย
ได้สิคะ ไม่มีปัญหา ยังไม่เชื่ออีกเหรอ งั้นพี่ก็คอยดูแล้วกัน
คุณครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์งานก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมเคลียร์งานเสร็จอะเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกัน รอไหวไหมครับ
ได้สิคะ นึกไม่ถึงเลยอะ ว่าเขาจะเป็นถึงประธานบริษัท จะไม่ยอมให้เขาหลุดมือแน่ๆ นะคะ คุณให้ฉันมาที่นี่อ่ะ คุณคิดยังไงกับฉันเหรอคะ
ผมก็คิดว่า คุณเป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็มีเสน่ห์มากเลยนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผู้ชายคนนั้นน่ะ จะดีมากเลยนะครับ ว่าแต่ว่า ตั้งแต่คุณมาอยู่กับผมเนี่ย การแจ้งเตือนโทรศัพท์ของคุณก็ไม่หยุดเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่แปลกใจหรอก คุณทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์ขนาดเนี้ย คงมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตเยอะเลยละสิครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ข้อความพวกนี้เป็นของเพื่อนฉันทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวฉันลบให้หมดเลยค่ะ นี่ไงคะ
ผมก็ต้องเชื่อคุณสิครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยชบา กระเป๋าใบใหม่แกสวยมากเลยอะ
ชบา นี่แฟนแกซื้อให้จริงๆเหรอ แฟนแกนี่ดีกับแกจริงๆเลยนะ
ตอนแรกฉันก็บอกว่าจะไม่เอาไม่เอาอ่ะ เขาก็ดึงดันอยากจะซื้อให้ น่ารักเนาะ
ฉาจัง
ใช่น่าอิจฉาจังเลย
ฉันขอออกไปหาแฟนก่อนนะ สวยจัง ที่รัก กระเป๋าใหม่ที่คุณซื้อให้ฉันน่ะ สวยไหม
เหมาะกับคุณมากเลยนะครับ
ฉันรักคุณที่สุดในโลกเลย
โอ้ย
แน็ก เดือนหน้า มีคอลเลคชันกระเป๋าออกใหม่อ่ะ ใบละ200,000เอง คุณซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ นะ
ที่รักครับ พอดีว่าช่วงเนี้ย บริษัทมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยอ่ะ
อะไรนะ
คือ ผมขอยืมเงินคุณสัก300,000จะได้ไหมอ่ะ
แน็ก เงินเยอะแยะขนาดนั้นฉันจะไปหามาจากไหน
ที่รักครับ ผมรู้นะ ว่าคุณก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอ่ะ ช่วยเอามาให้ผมหมุนเงินหน่อยนะครับ นะ
คือ
เมื่อกี้คุณยังบอกอยู่เลยอ่ะ ว่าคุณรักผมที่สุด
ก็ใช่แต่ว่า
นะครับที่รักช่วยผมหน่อยนะ เอางี้ เดือนหน้า บริษัทผมก็กลับมาเป็นปกติแล้วอะ ถ้าเกิดว่าถึงตอนนั้น ผมสัญญานะ ว่าผมจะคืนเงินให้คุณ เป็น3 เท่าเลย
อืมงั้นก็ได้ อ่ะ ในบัตรเนี้ย มีเงินอยู่300,000นะคุณเอาไปหมุนก่อนแล้วก็ รีบหามาคืนฉันนะ
ขอบคุณมากนะครับ น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะขอกอดหน่อย
เฮ้ย ในที่สุด ก็ลวงเอาเงินกลับคืนมาจนได้
นี่พวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ แล้วนี่รู้จักกันหมดเลยเหรอ
คุณคิดว่าไงอะชบา
แน็กนี่มันหมายความว่ายังไง พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
ชบา ผมจะบอกอะไรให้นะ ว่าบริษัทนี้ มันเป็นของผม อ๋อ แล้วก็เงิน300,000ที่คุณหลอกผมไป ผมขอคืนนะ คุณคิดที่จะหวังรวยทางลัดแล้วเกาะผู้ชายกิน มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก ตอนนี้ คุณเล่นผิดคนแล้ว เชิญคุณไปเกาะผู้ชายคนอื่นได้เลย ออกไปได้ละ